บายดีพี่น้องสุขุสุคนจ้าสบายดียามเช้าเด้อจ้าพี่น้องเด้อมื้อนี้เฮาลงมาเถียงของน้องพรแต่เช้าๆเอาน้องพรสบายดีแน่น้องทอง
สบายดีลุงปานา สบายดีจ้าป้าลุง
พากันลงมาอ่านะขุดแมงจีหล่อเด้อพี่น้องเด้อมาขุด ให้มันพอได้แจวได้ป่นแล้วก็ยาก็สิขึ้นเมื่อ ให้น้องพรนี่แหละพาขุดมื้อนี้กะน้องพรกับน้องทองกับแม่น้อยสามคนคือเก่า หาอยู่หากินจ้าพี่น้อง มีอันนั้นขนมเด้อฟอนเด้อค่ะ ขนมกับน้ำเย็นนะมาฝากกันยายอันเรากับบริกินน้ำเย็นเนาะพี่น้องเนาะแล้วก็แล้วก็ยังอันอันนั้นกาแฟให้พ่อเฒ่าพงสองห่อกับขนมให้น้องพรพรเอาขนมลง
ขอบใจเด้อแม่น้อย
เอาโก้
ขอบใจเด้อแม่น้อย
เอาไปพ่อเจ้าอันนี้ไปแต่เอาน้ำแข็งให้เราปะเนี่ยเออเอาน้ำแข็งให้เราแน่ใครอากาศมันบ่ฮ้อนแห้งเนาะมื้อนี้เนาะเอาน้ำเย็นเฮาเราหมดอยู่แล้วเรา
อันพอมันแข็ง
เอ
กินแล้วกินแล้ว
อ อันลืมเอาอันนั้นให้พ่อเฒ่าพงเนาะน้ำตาลเอาบ่พ่อเฒ่าพงเอาสิให้เจ้า
ยัง
น้ำตาล
ไม่ใช้น้ำตาล
ก็ยังยังว่าเขาลืมเอามากับน้องทองน้องทอง
เออให้อีท้อง
เกี่ยวกันเขามากินน้ำตาลเนาะ
แล้วป้องก็เอาขึ้น
เออ
ขึ้นไปเอา
สิให้ให้เด้อพรเด้อขี่ขี่รถถีบขึ้นไปสิเป็นหยัง
อืม
เนาะทองถอยออกสิให้พ่อเจ้าสบายดียังไปยืนเอาพ่อเฒ่าพง
อ่ะสบายดีพี่น้อง
น้ำหยังนี่
น้ำต้ม
หางไม่ขึ้น
น้ำกินบ่
เออ
เออกะฮู้จักเห็ดกินไปกินดิบๆมันก็สิเป็นนิ่วได้พ่อเฒ่าพงไว้บัดอายุหลายขึ้นหลายขึ้นเนาะนิ่วหมู่ได้เป็นตาย่านได้เขาเป็นนั่นน้ำบาดาลนี่แหละเฮาต้มแล้วใครเฮาก่อนนั้นกรองเอาดีๆเลยก็ใส่น้ำก้อนกิน
เออ ธรรมดา ยัง
น้ำก้อนก็เอามาให้ทงหนึ่งเด้อันนายาว่าน้องพรอยากกินน้ำก้อนพี่น้องเอ้ย
กินน้ำเย็น
ใส่กระติกไว้
อืมใส่กระติกไว้ เออเอาใส่กระติกกับบริอึดนั่นล่างกระติกแล้วก็อันนั้นเทไว้
ล้างแล้วกระติกนี่
พื้นบริอึดบริอยากฮะต้มโลกพระเฒ่าพงเอ้ย
ต้ม
ใส่กระติกไว้กินเนาะพอเนาะพอได้กินเนาะ
เอ
เราก็ได้
อ
แค่บอกขนมนั่นได้เอาน้ำเย็นแล้วนะกระตุกอันน้อยนะน้ำเย็นเรากินไหนน้ำดีๆเนาะพอเนาะเขาก็ได้กินแต่เราก็บ่ได้กินน้ำดีพี่น้องเอ้ยน้องพรก็ได้ต้นละเออน้ำอะไรน้องพรถือไปไปน้ำบัดเฮาหิวก็กินเนาะพรเนาะไปถือให้น้ำกับขนม
กินมาค่ะ
กินนะแม่ทองอย่างน้ำอ้ายกะเออได้บัดนี้แซ่บบ่พร
เอาอืม
ให้พ่อเข้าแน่แหละ
เพราะ
เรากินเออใส่น้ำไว้พอตะพงกันเด็ เขาก็ได้กินน้ำเย็นเลยเด้น่ะ
อ่ะพ่อพ่อ
พอว่ามันได้กินเนาะน้ำเย็น นานๆทีเราจังจะได้กินน้ำเย็นพี่น้องเลย
พ่อ
อ่ะ กินแน่เราก็ได้ มันสิเอาน้ำตาลแบ่งให้เราอยู่เราก็อยากได้น้ำตาล เรามากินน้ำตาลกับข้าวได้ผู้เฒ่าฮะ เอาจ้ำข้าวแล้วแล้วบ่ผู้เฒ่าพง
เออ
น้ำตาลหาได้
หนู
ไม่น่าก็เอามาค่อยเผาค่อย
เออค่อยให้เจ้าเสียมนะ
ค้างซื่อๆค้างมันหล่นเอาเอง
บ่ บ่เออ
อืม ไม่น้อยแต่เออต้องกู
เอาเออเออให้เห็ดคักอะไรอ่ะ เข้าคักบ่ ไปบัดนี้ไปเฮาไป
อืมขอไปแล้ว
ไปหาขุดมันกิโลเด้อพี่น้องเด้อบัดนี้ น้องทองก็เอาน้ำไปกินน้ำได้เนาะทอง ย่านหิวไป คนเขามาขุดสองหยกสามหยกเลยพี่น้องเลย เบิ่งก่อนว่ามันสิ พอล้ำห้อยเขานี่แหละว่าสิได้หรือบ่ได้ บ่เขาได้หลายบ่วังใดเนี่ยนะเขามาขุดกิโลนะ
บ่บ่ได้เบิ่งเขา
บ่ได้เบิ่งน้ำเขาบ่
เออ
เออได้หวยมันเห็นบ่นี่เด้
ค่อยเห็นแล้วแล้วค่อยมาหาสอบตัวนี้แหละ
เห็นแล้วเห็นแล้ว วางนะคนนี่เด้ในคงไม้ใน เออยางรถดำๆนะวางไว้รถน้ำนะ
อยากกินเลยเขาสิเล่น
อืม เขาหาเขาบ่ทั่วดอกเนาะพรเนาะ
เขาบ่เห็น
เออเขาบ่เห็นดอกว่าค่อยว่าเนาะ เฮาก็ หาขุดเอานี่แหละ
ดินชายพอคุดอยากกินแล้ว
ดินทรายมันมวน
เอานี่เด้อแม่น้อย
เออเออเออป้านี่อะไรท้องแม่นแหละ เอามาเสียมนะท้องข่อยสิขุดท้อง เขาถือของกับ เบิ่งก่อนนะกล้องนะเบิ่งเบิ่งอยู่นี่เด้อมันจังบ่สั่นเด้อว่านนี่ เอฟซีว่าเวียนหัวน้องทองถือของอ่ะเด้อลูกเด้อนี่นี่เลี้ยวเบิ่งอยู่นี่มาได้แล้ว เอามามามา โอ้ได้แล้วพี่น้องได้แล้ว เออเอาใส่ของแม่มานี่นี่นี่ของน้ำข่อยนี่ น้องพรที่อันพาเขาป่าเด้อพี่น้องเด้อ มีแต่ห้อยคนขุดเอาวังใดเนี่ย เอามาซะพ่อพี่น้อง หากแต่ ดวงไฟดวงมันเนาะหาอยู่หากินเนาะพี่น้องเนาะ น้องพรมาทางพุ่นหลายเพิ่นพาไปเนี่ยมือเช้าเนี่ยเพิ่นนี่ก็ขุด แมงกิโลได้ สาวสามติบโตก็พอได้ พ่นได้แก้วกินข้าวเช้าเพิ่นเพิ่นเว้าให้ฟังพี่น้องเลย คือฝนลงเม็ดแล้วเนี่ยนะ ฝนตกแล้วฝนตกแล้วไปเบิ่งเริ่ม ไปลุ้นน้ำกันว่าเขาสิได้บ่อันนี้ก็ห้อยคนขุดหมดแล้วนี่ น้องพ่อนี่ พาขึ้นโพนพอ ขึ้นโนนทางพุ่นพูละ เขาขุดในป่ามัน อยู่แถวเพื่อนเรานะเขาเอาหมดล่ะ เขามาขุดสามท้องเห็นแล้ววะท้อง มาขุดให้ได้เด้อ น้องท้องเห็นขวยล่ะ ปาก อันนี้น้องพรเห็นเลย เขาไปขุดเลยนะ เออ ท้องมันเสียแล้วบ่ท้องเอ้ย
คุยอะไรมันคุยกับคนตกน้ำมันเหรอ
เออคุยตกทำมันก็อยู่คือกัน เสียแล้วบ่ฮูมันฮะ หมดแดงได้นะ แถวอยู่กับโต หมดแดงเขาหัว อาโก้ยหันหังหมดแต่มามาสิเคาะให้มั้ย หมดแดงหมดแดงพี่น้องหมดแดงเต็มหัวน้องท้องป่า ป่าหมดแดงหมดแดง ไปเอาอยู่ในหังมันท้องเอ้ยท้องท้องตายรถ กำมันก่อน เออไปนั่งก็ต้องหังหมดแดงบัดนี้เอาโก้ยนี่หังหมดน่ะ เห็นแล้ว ตายไปหังนั่งหันหมดแดงเลยน้องท้องก็ได้พี่น้อง ไปไปหาต่อ อยู่ไสอยู่ไสพร กำลังไปกำลังไป อืม น้องพรพ่อควยมันเลยเด้อ เพิ่นให้เขาขุดเพิ่นว่ามาเขาจะขุดเอง มาเขาจัดการเอง โอ้โอ้ตาย โอ้นี่เด็กควยมันพ่อเลยพี่น้องเอ้ย ทางโพนนี่เออหลายอยู่ทางนี้เนาะ
ไปนี่
หลายเลยเนาะ
บัวอึดมัน
ฮะ โอ้ดอนนี่หลายเด้อพี่น้องเด้อคนมาเขาบอกฮอดเนาะพรเนาะ มันหญ้าหลายซื่อๆเนาะ คนเขามา ฮอดแต่แต่อยู่ในเดินนั่นแหละเขาก็เมื่อเนาะพรเนาะ เขาก็รอคนเทิงนั่นน่ะเนาะท่าน พรเทิงนั้นมีหลายบ่ มีกันเนาะเดี๋ยวรอเนาะ
ได้บ่ท้อง
แม่นเสียแล้วว่าของน้องทองนะ
คุดอยู่ อ้าวซับมันซับ
ฮอดเลย ตื้นตื้นพี่น้องเอ้ยเอาซับคอแล้วขาดแล้ว
ซับก้นมัน
ซับก้นมันแล้วขาดแล้ว
บริขา
ป้าพี่น้องเอ้ยคุ้ยลายเด้อทางนี้นี่ มันอยู่ห่มขี้เล็กเนาะพอเนาะ
โดย
มันอยู่แถวห่มแถวห่มขี้เล็กห่มผักหว่าเออห่มหมักหว่าหมักหวดนะพี่น้องมันหมักอยู่ พุ่มหนึ่งเขาได้เป็นสิบสาวโตเนาะ
โดย
นี่เขาได้ฮอตสิบโตแล้วมั้งนี่เนาะ
โดย
ได้สิบปลายโตแล้วพี่น้องเอ้ย คนละเสียมเด้อพี่น้องเด้อ แม่น้อยกับเสียมหนึ่งน้องทองกับเสียมหนึ่ง อาณาพรกับเสียมหนึ่ง เขาคุดคนละเสียมคนละเสียม
ก็เอามาก่อนแล้ว
ฮันเด้แน่น้องทองได้เลยฮันเด้ เอาคุดอีกนี่นี่เด้หวยมันจุบุจุบุอ้า ตื้นตื้นเนาะทองเนาะบ่เลิกเลย แม่น้อยก็ยังเป็นมือกล้องก่อนพี่น้องถ่ายก่อนเพื่อว่า ถ่ายแล้วก็จะคุดอีกคุดหลายๆที่จะเอามือนับนับนับให้ กันเบิ่งเนาะ ให้มันได้หลายๆ พอเลิกบ่ทางนั้น
โดยทางมันชอบมันจะ
เลิกบ่ ทางหมดบ่ <laughs> ไปหุ่มเอาแต่หางหมดหมดหุ่มคอพี่น้องจะเต็ม
เฮาบ่ทะ
กัดหมดเลย
เฮาเฮาก็บ่ทิ้งเฮาก็บ่ทิ้งห้างมัน
กัดหมดเลย แม่น
เฮาก็ฮู้อยู่ว่าห้างมัน
อยู่ในห่ม ห่มพักขี้เล็กเนี่ยเขาอยู่เนี่ย ห่มใครในห่มเนาะท้องเนาะคุดกันเนาะ มันบ่ได้อันนั้นแดดแห้งนะเออ พุดต้านไป บรรยากาศอยู่ในป่านะพี่น้อง
งูไปนางก็มากินหัว
ค่อยก็ขึ้นคอเต็มแล้วหมดแดงขึ้นหัวขึ้นคอเต็มแล้วค่อยก็ได้ ได้แล้วบ่ได้แล้วเห็นว่าน้องพรได้แล้วเก้ยเก้ยหมดแดงกัด โอ้ยหมดแดงกัดหมดแดงกัด หมดหมดหมดพี่น้อง หาให้มันได้อานันพอ พอคาบแรง พอกินคาบแรงนะ
นี่ แม่นบ่ดีวะ
แม่นแล้วแหละนะ เห็นหูแล้วแม่นแล้วแหละพรเอ้ย เห็นบ่แหละ
บ่
นี่เด้ เหยียบไปได้นางทองเหยียบไว้อยู่เด้ แม่นบ่แหละ นางพรก็ขุดเก่ง แม่น้อยก็เริ่มเก่งเด้อพี่น้องเด้อขุดเดี๋ยวนี้ฮะบ่มีเสียแล้วได้ทุกโตแล้ว เริ่มหู้เริ่มเก่งเลย ได้บ่พร มาอยู่ในมุมนี้อีกพี่น้องห่มป่าในอีก ป่าเขาในเลิกด้วยนี่เนาะพรเนาะ เด้เด้เด้น้องพร ได้แล้วน้องพรได้แล้ว ทองยังบ่ได้บ่เอออ้ายุงกัดตา
ยังบ่ได้เลย
ป้ายุงเข้าตาพี่น้อง เออมันบินเข้าตาเลยไหม
เรื่องก็มีกันนะ เอ๊ะ กันน้ำ
หมดเนาะทั้งหยกทั้งทั้งหมดทั้งยุงพี่น้องเอ้ยอยู่ป่าเด้อนี่เด้ออยู่ในดงเด้อพี่น้อง ป้าตัว แม่น้อยก็ยุงเข้าหูเข้าตาเลย ป้าแม่น้อยหัน ขุดคือกันเด้อพี่น้องเด้อบ่แม่นว่าให้แต่เด็กๆขุดได้ แม่น้อยก็เสียมหนึ่งน้องทองก็เสียมหนึ่งน้องพรก็เสียมหนึ่งคนละเสียมคนละเสียมกันไป นะพี่น้องเด้เสียมแม่น้อยอันนั้นก็น้องพรน้องทองขุดอยู่ในเสียมแม่น้อยกับกระกอง ขุดได้หลายเติบหลาย ขุดได้ก็หลายเติบละ เก็บผักขะเม็กก็เด้อพี่น้องเด้อเอามากินกับ ผลมันกิโลเนาะ ผักขะเม็กเขาหลายหลายเนี่ย อ่อนๆนะใบอ่อนๆอ่อนๆนะ นั่น ทางพุ่นทางหลายเขาเลย
พูดตัวอ่อน
อ่าอ่อนเมื่อไหร่นะฮะ ใบขาวๆขาวๆแม่นเมื่อไหร่
นี่ก็แม่น
แม่นแม่นแม่น ทุนน่ะหลายกันเลยผักกะเม็กป้าเก็บเก็บเก็บ เก็บเอาเมื่ออัน กินกับป่นมันกิโล ธรรมชาติคักพี่น้องเอ้ยในป่าพาพี่พาน้องมาชมธรรมชาติเด้อ
งงเลย
ได้เลย
งงเลย
แถวห้วยแถวห้องและอันนี้ก็ นี่นะอ้างานี่อ่อนๆเลยท้องเอ้ยนี่ บ่ เอารถเอาหลายๆรถเอามาไว้กิน แมงอีสังเด้นี่เนาะพี่น้องเนาะ <laughs> น้องพรคุดได้พี่น้อง เอาลองซูนดูค่ะพรบ่กล้าบ่อันเด้อเด้อเด้อ
งงเลย
เคลียร์ให้เบิ่งแมงอหย่างเด็กอันเด็ก คือสัตว์ประหลาดนี่แม่ฮะ ฮะ ฮะ
จะขุดกับขุด
จักแมงอย่างเนาะควบมันลงโดด พรบ่บ่ญาติมันดอกมันบ่ครบเฮาดอก มันยังอ่อนอยู่ เออคือเป็นนั่นน่ะเนาะเด็ก ขุดออกมาจากหูพี่น้องเลย ฮะ แม่ยักอันนี้เฮาก็บ่ฮู้จักเนาะพร เด็ก คือสัตว์ประหลาดเนาะ เออดุกๆอยู่เอาเอาทิ่มทิ่มมันซะ เฮาก็บ่ฮู้จักพี่น้องว่าแม่งหยัง ได้พอป่นอยู่เด้อพี่น้องเด้อได้หลายเติบเด้อเนี่ยได้พอ อันหยังพอป่นพอแจวอยู่ขุดกันสามคนพี่น้องเลยน้องพรน่ะเพิ่นกินคู่มือเพิ่นบ่อยากดอกประเภทมันกิโล หน่อไม้นะเพิ่นอยากก็ขุดกินเนาะพรเนาะ
เลย
แล้วว่าเราบ่อยากดอกเราว่าเราอยากอันแนวที่ว่าเรากิน เราบ่มีอยู่ในป่านี่เราว่าพี่น้องเอ้ย อ่ะเฮาก็สิได้ลาพี่ลาน้องลาในพร
คลิปนี้น้องพรขอลาพี่และน้องไปเลยจ้าฝากกดไลค์กดติดตามกดกระดิ่งให้ช่องแม่น้อย แฟมิลี่ไอนัท ที เค เอส พ่อวัน ที เค เอส ด้วยนะครับ พี่น้อง บ๊ายบาย
<laughs> บ๊ายบายพ้อง